สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn และวันนี้ครับช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางมหาเสน่ห์ชั้นยอดที่ให้คุณทางด้านเมตตามหานิยมอีกทั้งยังเสริมเสน่ห์ให้กับผู้ที่บูชาได้เป็นอย่างดีและเครื่องรางของขลังที่เรานำมาเสนอในวันนี้นั่นก็คือช้างผสมโขลงนั่นเองครับ ช้างผสมโขลงถือว่าเป็นเครื่องรางมหาเสน่ห์ชั้นยอดมีเสน่ห์และอำนาจทางเพศอย่างรุนแรงช่วยมัดจิตมัดใจช่วยให้คนหลงไหลช่วยให้คนมาอุปการะมาอุปถัมภ์เครื่องรางช้างผสมโขลงหรือเครื่องรางช้างกำลังผสมพันธุ์บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นแน่นแฟ้นความหลงไหลมิรู้จบรู้สิ้นความแนบชิดสนิทใจแม้คนที่อยู่ห่างไกลก็จะกลับมาหากลับมาคืนดีเรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางสายเสน่ห์โดยแท้โดยความเชื่อเรื่องช้างนั้นเวลาผสมพันธุ์จะมุ่งมั่นและจะเสพสมแม้อะไรมาขวางก็ห้ามไว้ไม่อยู่ทำให้ผู้ที่พกพาเครื่องรางชนิดนี้มีพลังของมหาเสน่ห์รุนแรงดังช้างสารเพียงพกไว้ติดตัวก็จะทำให้มีเสน่ห์ต่อผู้คนทั้งหลายด้วยพละกำลังของช้างที่มิอาจหยุดยั้งได้ดังนั้นคนที่พกเครื่องรางนี้จะมีแต่คนเข้าหา ถ้าหากว่าท่านหมายปองสิ่งใดก็จะได้ดังสมปรารถนา เรียกได้ว่าใช้ได้ดีในเรื่องของความรักสามารถสะกดจิตสะกดใจต่อผู้ที่เจรจาซึ่งหลายท่านลองนำไปใช้ดูแล้วเห็นผลกันทุกรายส่วนใหญ่จะพกไว้กับร่างกายไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากางเกงกระเป๋าสะพายหรือเลื่อมคาดเอว และเป็นของขลังที่แรงมากๆสำหรับเครื่องรางช้างผสมโขลงของร้านวรันธรเรานั้นนะครับสร้างจากทองเหลืองและใต้ฐานเจาะฝังมวลสารอาถรรพ์ต่างๆช่วยทำให้คนรักคนเมตตามีไว้กับบ้านกับเรือนจะทำให้คนในครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันหากบูชาไว้กับตัวจะทำให้ดูดีมีเสน่ห์และอุดมไปด้วยโชคลาภข้าวของเงินทองไหลมาเทมาการปลุกเสกนั้นปลุกเสกโดยครูบาเดชกิติยโนแห่งสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านใหม่รัตนโกสินทร์ตำบลนาสักอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางครับและทางร้านของเรายังแถมคาถาบูชาช้างผสมโขลงและวิธีการบูชาไว้ให้อีกด้วยครับซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาท่านนั้นสามารถที่จะเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิป หรือท่านนั้นสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยติดต่อสอบถามกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายท่านได้เลือกสรร และวันนี้หมดเวลาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของเรานะครับ และวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ